ลบลบ
อันโอ้โห
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวจัด
อันใหญ่อะไรขนาดนี้นะเนี่ย
เอ่อดันได้ไหม
เฮ้ยมันติด
ดันดันดันท้ายได้ไหมดันได้ไหม
มันติดอ่ะ มันติดอะไร
มันติดประตู
โอ้ ติดประตูติดโต๊ะเลยแหละติดทุกอย่าง
โอ้โหมุมแย่มากดูออกอะ
ยกมันไหวไหมยกยกยกขึ้นไหวปะ
ยกยกก่อนยกก่อนยกยกยกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อน เออเออเออ
เออ
มามามา
เออแล้วก็เอียงหน่อยเอียงหน่อย
หมุนหมุนหมุน
หมุนไม่ได้เว้ย
เอียง
โอเคโอเคโอเค ติดโต๊ะอ่ะ
อ่ะยกท้ายยกท้ายก่อนยกท้ายขึ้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 นเออได้แล้ว
อ๋อ ยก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 ท้ายยกท้าย
ยกท้ายขึ้นยกท้ายขึ้น
อ่ะยกโยยกโย
อ่า
เอาไง
มันดึงเข้าตรงๆแล้วได้ไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไม่ได้มัน
ยัง
ยกอยู่
ติดมันติด
ไม่ได้
ยกอยู่
มันติดอยู่ เออ เออ
ใครกดหมุนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวกดหมุนเดี๋ยวกดหมุน
เดี๋ยวกด
เป็น
มัน
มัน
โอ้ทำลายทิ้งดีปะเนี่ยฮะ
นี่ไงได้ยัง
ยัง
โอ้ย
ข้างล่างอยู่
โอ้โห
เรา เราควรจะทุบมันทิ้งเลยดีไหมเนี่ย
หันครึ่งไม่ได้แล้ว
ไอ ไอ ล่าสุดเราเรายกท้ายให้มันเกยโต๊ะโต๊ะเออ
อ่าได้ได้ยกยกท้ายออก
ยกท้ายให้มันเกยโต๊ะ
มันต้องหมุนให้มัน
ยกท้ายยกท้ายอืมมายกยกยกท้ายอ่ะ
ไหนยกท้าย
<laughs> ยกไม่ขึ้น
ถ้ายกท้ายพ้นได้เนี่ยโอเคเลย
ก็ยกอยู่อะ
เออ
มันไม่ไปเลยไม่ได้มันติดอ่ะ
ติด
เหยียบกันไปคนละพันสองพัน
มันติดทุกตรงเลย
เออ
หรือว่า
ถ้า
โอ้ย
ถ้าเหยียบกันขนาดนี้ก็อืม อืม
ไม่ได้อื้อ
อืม
โอเคโอเค
ไม่
อืม
ไม่เอาแล้วเว้ย
มาแล้วกัน
เออมึงใหญ่แล้วเหรอว่าเก่าเลย
ขอเอาเหรอเก๋าเหรอ
เออ เออ เอาเหรอมึงอะมึงอะเนี่ยมึงเออ
เอา
ไป